อ่านะคะ <coughs> เครื่องค้าง เครื่องร้อน มาดูกันต่อนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกเขา The Empress เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ The Chariot อืม ทหารตำรวจหรือเปล่า คนมียศมีตำแหน่ง เป็นวิศวกร เป็นเซลล์ นักบิน คนแข่งรถ นักแข่งรถ สิบถ้วย สิบถ้วย ก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่กับครอบครัว ถ้าเขามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็อยู่กับครอบครัว สิบถ้วย ถ้าไม่มีก็อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ญาตินะคะ เก้าดาบ เจ็บทรมาน คิดถึง เอ่อ นอนไม่หลับ เครียดนะคะ วิตกกังวล เก้าดาบ สิบถ้วย เก้าดาบ คุณกับเขาเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเปล่านะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคนไกล อยู่คนละประเทศ คนละจังหวัด The World นะ คุณดีลกับต่างชาติแน่ๆเลย The World สามเหรียญ อืม แต่ต้องทำงานร่วมกันอยู่ Page of Pentacles The Fool อ่ะ เขาคนนี้เป็นคนรักอิสระนะ แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวก็ได้ ถ้าเกิดเขาไม่มีครอบครัว หรืออาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะ เพราะ The Empress มันขึ้นมานะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เคยผ่านการแต่งงาน มีครอบครัวมาแล้ว มีผู้หญิงเด็กนะ ธาตุดินนะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะได้ไปร่วมงานกับผู้หญิงธาตุดินหรือเปล่านะคะ ที่เป็นเด็กกว่าอายุน้อยกว่า แล้วก็อาจจะเนาะปิ๊งปังกันเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วมันทำให้คุณกับเขาเนี่ย มันทำไมเป็นเรื่องราวคล้ายๆรักสามเศร้าเลยเนาะ อืม อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้อามาถามถึงแฟนคุณนะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็เข้ามาดูสองคนคนนี้ที่คุณดิวด้วย เขาเป็นคนรักอิสระนะ คุณอาจจะพบเจอเขาผ่านการทำงานนะคะ อืม ความรู้สึกของเขาก็รู้สึกเครียดวิตกกังวล เจ็บปวดกลัวความสัมพันธ์นี้จะจบลง แต่ก็เขาถอยห่างกันออกมาแล้วสักพักละ มีแปดถ้วยนะ แปดถ้วยห้าดาบ อาจจะทะเลาะกันเพราะความหึงหวง อือฮึ รักสามเศร้าเราสามคนมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุน้ำธาตุเหมือน ต้องเปลี่ยนไพ่แล้วหรือเปล่าสำหรับคล้ายกับ topic เมื่อกี้ random เลย นะคะ อืม คนต่างชาตินี้อาจจะเป็นธาตุดินธาตุลม นะคะ เนี่ย อืม เป็นรักสามเศร้าได้นะคะ ความรู้สึกเขาก็เครียดเนาะ ไม่รู้ว่า คุณอาจจะไม่รู้นะว่าคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วสิบถ้วย แล้วคุณไปดิวด้วยนะคะ และตอนนี้เขาก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวแต่ ตอนกลางคืนเขาก็จะคิดเรื่องคุณ นะคะ คนคนนี้เขาก็จะคิดเรื่องคุณ เพราะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นะ เนี่ยเก้าดาบ เขาอาจจะมาเจอคุณทีหลังในสายงานอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วเกิดถูกอกถูกใจเกิดเป็นความรักขึ้นมา Queen of Cup นะคะ แต่ตัวเขาก็ยังรักอิสระอยู่นะคะ เออ อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัว อาจจะเป็นพ่อม่ายแล้วก็ไม่อยากจะมีความรักอีก แต่ก็ถูกอกถูกใจคุณ แอบสืบแอบส่อง คุณ แต่ก็ต้องเดินถอยห่างออกมานะคะ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ด้วยการที่เขาอาจจะ เดินทางบ่อย อาจจะแบบ